ย้านไปผู้เดียวแหม บ่ได้ไปแต่โดนแล้ว สิบ่ลงกรุงเทพซะบ่ หมอชิตเอ้ย เอิ้นรูซี่เด้อ อย่าให้รูซี่หลงเด้อ หลงเฮ็ดจั่งใดล่ะทีนี้ เอ้ย สิบ่ได้ประกาศหาซะบ่ ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้ใดเห็นรูซี่ สิบ่ได้ว่า ตั๋วบินแรกแล้วก็บิน วันหน้าอาจจะมีไปอีก ไปรับจ็อบ 15 วันนะคะ รับจ็อบ 15 วัน แล้วก็กลับแล้ว บ่ไปโดนดอก คิดฮอดลูก คิดฮอดเด็กๆ คิดฮอดลูกๆค่ะ บ่ได้ไปโดนดอกค่ะ มารอรถบัส เดี๋ยวพี่บัสก็มา รู้สึกจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวสิไปลงคลิปบ่โดน รู้สึกจะเข้าห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวรถมาก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้ไปนำเพิ่น เดี๋ยวสิตกรถ โอ้ย เจ็บคือหยังบ่ตกรถ ไปคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้คลิปสั้นนะคะ เฮงๆรวยๆเด้อค่ะ เดินทางไปใดก็ปลอดภัยเด้อค่ะ รวมถึงรูซี่นำเด้อค่ะเด้อ ให้รูซี่ปลอดภัยนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ